สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอวงจรสูบน้ำรักษาแรงดันอัตโนมัติโดยใช้ phase lock loop นะครับผม กับผมนาย Ratchanon Pratchayaprueang รหัสนักศึกษา 63010808 ครับ
ดิฉันนางสาวสุประชาขันทองนะคะรหัสนักศึกษา 63011004 นะคะ และความสำคัญนะคะ โครงงานนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อประมวลผลการ จากวิชา control นะคะ เกี่ยวกับการต่อวงจรสูบน้ำรักษาแรงดันอัตโนมัติโดยใช้ phase lock loop นะคะ ก็ในปัจจุบันนะคะ ระบบควบคุมส่วนใหญ่นะคะ มีหลักการนิยมใช้ phase lock loop จำนวนมากนะคะ เป็นหลักการควบคุมความถี่โดยใช้เปรียบเทียบ เฟสทางด้าน output กับเฟสทางด้านอ้างอิงนะคะ ซึ่งถูกป้อนทาง Input เพื่อใช้ควบคุมระบบปั๊มน้ำค่ะ
ให้เป็นหลักการทำงานของ phase lock loop นะครับโดยที่จะมี 3 ตัวสำคัญในการทำงานนี้นะครับก็คือตัวแรกก็คือ phase detector หรือว่า comparator นะครับผมจะมีหน้าที่เปรียบเทียบความถี่ของเฟสระหว่าง input กับ output แล้วออกมาเป็น error voltage หรือ error phase นะครับตัวต่อไปก็จะเป็น low pass filter หรือ loop filter ของเรานะครับผมจะมีหน้าที่กำจัดไฟสลับที่มาปนกับ error voltage นะครับผมและให้ยอมให้ไฟตรงผ่านไปยัง output นะครับผมตัวที่ 3 ก็คือ VCO หรือ voltage controller oscillator นะครับผมจะเป็นตัวที่ทำให้ความถี่ของ output เนี่ย ความถี่ output ของ VCO เนี่ยจะเปลี่ยนตามแรงดันหลังจากผ่าน low pass filter นะครับผม ไปก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีตัวต้านทาน 100 กิโลโอห์ม 50 กิโลโอห์ม 10 กิโลโอห์ม 1 กิโลโอห์ม นะครับผม แล้วก็ตัวต้านทานปรับค่าได้ 10 กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็ตัวต้านทาน 510 โอห์มนะครับผม ทั้งหมดนี้จะใช้เป็นตัวต้านทาน 0.5 วัตต์ 5%นะครับ ตัวเก็บประจุที่เราใช้ก็จะมี 1,000 ไมโครฟาราด 35 โวลต์ 100 ไมโครฟาราด 50 โวลต์ 10 ไมโครฟาราด 450 โวลต์ครับ แล้วก็ IC ที่เราใช้ก็จะเป็น LM 358N LM 741 LM 7805 CD 4040 CD 4046 2N 3055 BC 548นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือก็จะเป็น LED สีแดง แผ่นทองแดงที่ใช้ในการกัดปริ้นหรือใช้ทำวงจรนะครับ terminal 3 pin terminal 2 pin ครับผม แล้วก็ฐานรอง IC 16 ขาและ 8 ขาครับ
ที่การทำนะคะ เราจะศึกษาวงจรนะคะ แล้วก็นำไปเขียนใน Altium นะคะ ตอนที่2นะคะ เรานำวงจรที่ออกแบบนะคะ ไปเขียน PCB ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 เราจะปริ้นวงจรแล้วก็นำไปรีดบนแผ่นทองแดงค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ แล้วก็เตรียมน้ำยากัดปริ้นผสมกับน้ำเปล่านะคะเขย่าเบาๆจนกว่า ทองแดงที่ไม่ต้องการจะออกนะคะ แล้วก็ใช้ทินเนอร์เช็ดเพื่อความสวยงามค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราทำเอาแผ่นวงจรมาเจาะรูใส่ตัวต้านทานที่เรียบร้อยแล้วก็บัดกรีค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เรานำแผ่นวงจรนะคะ ไปทดสอบโดยมีฟังก์ชัน gen power supply แล้วก็ออสซิโลสโคปค่ะ โดยต่อกับพัดลมและเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเพื่อมั่นใจว่าวงจรนี้จะใช้ได้จริงๆค่ะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ เรานำแผ่นนะคะ ไปทดสอบกับพัดลมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำ ไปต่อกับวงจรปั๊มน้ำนะคะ เพื่อควบคุมแรงดันโดยอัตโนมัติค่ะ
ผมของการทดลองนะครับ หลังจากที่เราได้ ทำการเอาขั้นแรกนะครับ เราเอาไปทดสอบกับพัดลมแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับเพื่อว่าวงจรใช้งานได้จริงก็จะเป็นดังคลิปวิดีโอเลยนะครับผม นี่ครับจะเห็นได้ว่าพัดลม ที่ ติดเซ็นเซอร์ ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่เราทำการ ต่อกับปั๊มน้ำโดยตรงนะครับ ต่อกับปั๊มน้ำนะครับผม โดยที่เราก็จะใช้พวก function generator signal generator power supply oscilloscope นะครับผม แล้วก็ ทำการวัดขา IC นะครับผม เพื่อดูเปรียบเทียบระหว่าง เฟสของ output แล้วก็เฟสของอ้างอิงเฟสอ้างอิงนะครับผม เราไปชมรับวิดีโอเลยนะครับ ที่เห็นได้นะครับว่าเฟสตรงเนี้ย จะเป็นการล็อก loop ก็คือจะเป็น loop เดิมเฟสจะคงที่ตลอดนะครับ ไม่ประมาณ มีอัตราการไหลคงที่นะครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นสรุปผลการทดลองนะครับ ก็คือจากการทดลองเนี่ยพบว่าเมื่อเราวัดความถี่ output เทียบกับความถี่อ้างอิงจากฟังก์ชัน generator เนี่ยพบว่ากราฟความถี่ทั้งสองเนี่ยเคลื่อนที่ไปพร้อมกันตาม คลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับผมหรือว่ามันทำให้เกิด phase lock loop ขึ้นนะครับผมทำให้อัตราการไหลของน้ำจากปั๊มน้ำเนี่ยคงที่ตลอดครับโดยที่ในที่นี้เราปรับฟังก์ชัน gen เป็นที่ความถี่ 3.2 กิโลเฮิรตซ์ทำให้เกิด phase lock loop หรือเกิดอัตราการไหลของน้ำคงที่นะครับผม ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ